สวัสดีครับ ผมนพเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูรถบรรทุก 10 ล้อคันนี้ครับ FVZ 300 10 ล้อขนาด 2 เพลานะครับ ติดตั้งตัวเครนของทาราโน่แล้วก็พร้อมกระบะเหล็ก 10 ล้อคันนี้ก็คือเป็น 10 ล้อที่มีน้ำหนักการบรรทุกโดยรวมนะครับ ตัวรถรวมกระบะรวมสินค้าที่ลูกค้าจะบรรทุกคันนี้บรรทุกได้ถึง 25 ตันเลย แล้วก็ในเรื่องของตัวกระบะนะครับ รถคันนี้ช่วงของการต่อเติมตัวถังอยู่ที่6 เมตร 3 แต่ว่าในเรื่องของการต่อเครนแบบเนี้ยต้องเว้นพื้นที่ระยะการติดตั้งตัวเครนไว้ประมาณ 1 เมตร ฉะนั้นรถคันนี้จะเหลือพื้นที่การบรรทุกก็คือตัวกระบะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ5 เมตร 3นะฮะก็สำหรับรถบรรทุก 10 ล้อคันนี้ก็จะเหมาะสม เกี่ยวกับงานไซต์งานก่อสร้างเลยนะฮะลุยดินหล่มดินโคลนต่างๆนะครับคันนี้เหมาะเลยเอาไปยกเอาไปบรรทุกต่างๆคันนี้ตัวเครนก็มีน้ำหนักการยกได้ถึง 5 ตันเลยตัวแขนของเครนเนี่ยสามารถยืดได้ถึง 5 ปอก 5 ชั้นนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับในเรื่องของออปชั่นต่างๆในเรื่องของมิติของตัวรถนะครับว่าลูกค้าสามารถเลือกการใช้งานแบบไหนหรือว่าเลือกดีไซน์แบบไหนตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม สำหรับเครนของรถคันนี้นะครับก็จะเป็นของยี่ห้อทาดาโน่นะครับ ก็จะมีขนาดการยกอยู่ที่ 5 ตัน ก็คือเครนจะเป็นแบบ 5 ปอกนะครับ 5 ท่อน 5 ตันนั่นเอง ในเรื่องของขนาดการยกนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะฮะลูกค้าไม่ต้องการที่จะยกได้ถึง 5 ตันก็ได้ลูกค้าก็สามารถแจ้งมาได้เลยจะยกอยู่ที่ 2 ตัน 3 ตันได้เลยนะฮะลูกค้าแจ้งมาได้เลย แล้วก็ในเรื่องของตัวรถนะครับ ถ้าลูกค้า ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เป็นรุ่น 10 ล้อนะฮะทาง Isuzu ของเราก็มีรถบรรทุกรุ่นอื่นๆนะครับที่สามารถบรรทุกได้ ตามความต้องการของลูกค้านะครับเพราะว่าคันนี้จะเป็น ลูกค้าจะเอาไปลุยในงานก่อสร้างเลยต้องการรถที่มีกำลังแรงม้าสูงๆนะฮะแล้วก็ต้องการการลากจูงที่ค่อนข้างจะสมบุกสมบันนะครับก็ต้องเลือกเป็นรุ่น2 เพลานะครับหรือว่าจะเป็น ติดตั้งตัวเครนแบบนี้ ในรถบรรทุก 6 ล้อ 4 ล้อ ได้หมดเลยนะฮะตัวนี้ก็จะพามาดูเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับลูกค้าต้องการนำรถไปต่อเครนนะครับสำหรับการ ยกของยกสินค้าขึ้นตัวกระบะ พวกนี้ขอบตัวกระบะตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกความสูงได้แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลย สำหรับรถคันนี้ก็สูงประมาณ 1 เมตรนะครับตัวขอบกระบะตัวเนี้ย เนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกความสูงได้ เพราะว่าลูกค้าบางท่านถ้า เอาขอบกระบะ ต่ำกว่านี้นะฮะการยกต่างๆก็อาจจะสะดวก สำหรับตัวกระบะพวกนี้นะครับก็เปิดได้ทั้ง3ด้านเลย ความยาวของตัวกระบะของรถคันนี้ก็จะยาวอยู่ที่5 เมตร 3นะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยความยาวชัสซี6 เมตร 3ก็จริงแต่ว่าต้องถูก เว้น ในการติดตั้งเครนไว้ประมาณ80 เซนถึง1 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว control ตัวเครนตัวเนี้ย control ทางด้านข้างเลย เนี่ยเป็นแบบ control นั่งนะฮะคนขับก็นั่ง control บนขาช้างตรงนี้ได้เลย เนี่ยตัวเครนแบบ ตัวเครนก็จะเป็นแบบ5ท่อน5ตันแบบนี้เลย เนี่ยถ้าลูกค้า ความจำเป็นของการใช้งานลูกค้าก็อาจจะไม่ต้องใช้ขนาดถึง10ล้อ2เพลาหรือว่า10ล้อเพลาเดียวนะครับก็เลือกเป็นแบบ6ล้อก็ได้นะฮะหรือว่าเลือกในเรื่องของความยาวชัสซีให้ยาวมากกว่านี้ก็ได้นะฮะเพราะว่าตัวชัสซีของตัวรถ ของรถบรรทุก6ล้อของเราเนี่ยก็มีความยาวอยู่ที่7 เมตร 6นะฮะลูกค้าก็สามารถเลือกตัวนี้ได้บางทีลูกค้าอาจจะรู้สึกว่าตัวความยาวของตัวกระบะที่บรรทุกของเนี่ย5 เมตร 3มันอาจจะน้อยไปก็เลือกตัวที่มีความยาวมากกว่านี้ก็ได้ก็จะมีหลายแบบหลายอย่างให้ลูกค้าเลือกนะครับสำหรับความยาวชัสซี ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานขึ้นอยู่กับน้ำหนักของสินค้าที่ลูกค้าจะเอาไปบรรทุกซะเป็นส่วนใหญ่ดีกว่าลูกค้าก็เลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราดีกว่า หรือว่าอีกอย่างนึงนะฮะเครนตัวนี้เป็นเครนใหม่ป้ายแดงราคาอาจจะสูงนะฮะก็สามารถลูกค้าก็เลือกเป็นเครนมือสองก็ได้ต่อกระบะแบบนี้ให้เราต่อไปพร้อมกับตัวรถไปก่อนก็ได้ลูกค้าก็ไปเลือกเครนมือสองเอามาติดตั้งในรถของลูกค้าเองก็ได้ราคาก็จะย่อมเยาวกว่านี้เพราะว่าตัวเครนตรงนี้ต้องบอกตรงๆเลย5ท่อน5ตันตัวนี้ราคาก็ 8-9 แสนนะฮะ เนี่ยก็เป็นตัวอย่างการติดตั้งเครนนะครับ ก็หลากหลายรุ่นนะครับลูกค้าก็สามารถเอาเลือกเอาไปติดตั้งตามการใช้งานได้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาถ่ายรถรุ่นอื่นๆกันให้ดูใหม่ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม